ห้าพันปี ธานีคนโบราณชำนาญบ้านหม้อบ่อเสวยสวนสวรรค์พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง ชื่อเสียงมรดกโลก To be number one อำเภอหนองหานเฮ้
เราไปเรียนพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ฝ่ายเทคนิคคอมพิวเตอร์โอเคนะครับ ข้อมูลเปิดได้เรียบร้อย ท่านผู้นำเสนอด้านบนพร้อมนะครับนั้นต่อเนื่องเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปต่อกันเลยครับ กับอำเภอหนองหานครับ
เรียนคณะกรรมการตัดสินการประกวดอำเภอ To Be Number One กับผมนายธนชาติบริสุทธิ์นายอำเภอหนองหานประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One อำเภอหนองหานพร้อมทีมแกนนำระดับอำเภอซึ่งประกอบด้วยสาธารณสุขอำเภอผู้อำนวยการวิทยาการอาชีพหนองหานและพัฒนาการอำเภอขอนำเสนอผลการดำเนินงานอำเภอ To Be Number One อำเภอหนองหานดังนี้จากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดทั้งในกลุ่มเด็กเยาวชนและวัยแรงงานนายราชันสุนัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีประกาศนโยบายดำเนินงานป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษายาเสพติด To Be Number One จังหวัดอุดรธานีและอำเภอหนองหานเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดมีปัญหาการระบาดยาเสพติดอย่างต่อเนื่องจึงได้ตอบรับนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดมาขับเคลื่อนการดำเนินงานประกาศเป็นวาระของอำเภอที่สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดทั้งระดับอำเภอตำบลตลอดระยะเวลาเจ็ดปีโดยมีรถแบบเป็นอำเภอต้นแบบระดับเงินปี สองห้าเจ็ดศูนย์ อำเภอได้กำหนดนโยบายให้มีการจัดตั้งชมรมครบทุก setting รณรงค์ใส่เสื้อ To Be Number One ทุกวันพุธมีแนวทางดำเนินงานระดับอำเภอที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมนำไปปฏิบัติได้จริงให้สอดคล้องตามนโยบายของจังหวัดภายใต้คำขวัญเยาวชนคนหนองหานหัวใจ To Be สุขภาพจิตดีกายดีสังคมดีทุกภาคีรวมใจเป็นหนึ่งมีพันธกิจวิสัยทัศน์และวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน โดยใช้กลยุทธ์หนองหานโมเดลเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือเยาวชนอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีและผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอเดือนละหนึ่งครั้งประชุมคณะกรรมการดำเนินงานเครือข่าย To Be Number One คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอพชอและนิเทศติดตามงานในพื้นที่เป็นประจำทุกสามเดือนปีละสี่ครั้งและรายงานจังหวัด มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอที่ครอบคลุมทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนและสถาบันการศึกษาในพื้นที่มีโครงสร้างและกำหนดบทบาทหน้าที่ชัดเจนมีแผนงานและแผนปฏิบัติการระดับอำเภอครบตามสามยุทธศาสตร์บูรณาการทุกภาคส่วนมีแผนระยะสั้นหนึ่งปีและระยะยาวห้าปีโดยระบุรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบชัดเจนจำนวนทั้งหมดยี่สิบโครงการยุทธศาสตร์ที่หนึ่งจำนวนสิบสี่โครงการยุทธศาสตร์ที่สองจำนวนห้าโครงการและยุทธศาสตร์ที่สามจำนวนหนึ่งโครงการงบประมาณประจำปีได้มาจากการจัดทำแผนโครงการ ของหน่วยงานราชการต่างๆในอำเภอ คปสอหนองหานงบจากมหาดไทยเป็นต้นมีการบูรณาการทำกิจกรรมและมีงบประมาณสนับสนุนจากการขายเสื้อของที่ระลึกผู้ใหญ่ใจดีโดยจัดตั้งกองทุนชื่อบัญชีกองทุน To Be Number One อำเภอหนองหานมีบัญชีรายรับรายจ่ายการเบิกจ่ายที่ชัดเจนรวมเป็นเงิน สามแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมสนับสนุนการจัดกิจกรรม To Be Number One ในชุมชนและสถานศึกษาทุกปีจัดเก็บข้อมูลชมรมและสมาชิกระดับอำเภอที่เป็นปัจจุบันสามารถเข้าถึงได้ และส่งรายงานจำนวนสมาชิกและกิจการต่างๆให้จังหวัดทราบทุกเดือนบูรณาการความร่วมมือคณะกรรมการทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดงานบุญประเพณีและมหกรรมของจังหวัดและประกาศเป็นอำเภอ To Be Number One มีศูนย์ประสานงาน To Be Number One ระดับอำเภอตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองหาน
อำเภอหนองหานมีการดำเนินงานครบตามสามยุทธศาสตร์หลักของโครงการดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมเพื่อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอหนองหานรณรงค์สร้างกระแสหลายช่องทางผ่านสื่อทุกรูปแบบและผ่านกิจกรรมคือการรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่องทุกปีประกาศให้สวมเสื้อ To Be Number One ทุกวันพุธเผยแพร่ข่าวสารโดยใช้กลุ่มไลน์และเฟซบุ๊กของชมรมสนับสนุนการจัดตั้งชมรมศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในสถานศึกษาและชุมชนจัดงานมหกรรมรวมพลคน To Be ของอำเภอในงานบุญประเพณีงานบุญคุณข้าวคูลานงานมรดกโลกบ้านเชียงแกนนำออกรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกเป็นประจำทุกปีเข้าร่วมมหกรรมสร้างสุขภาพต่อต้านยาเสพติดพปสหนองหานเข้าร่วมงานประกวดมหกรรมระดับจังหวัดและร่วมเดินเปิดงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานีจัดประกวดชมรม To Be Number One To Be Exercise To Be Idol และการเต้นแอโรบิกระดับอำเภอและสนับสนุนส่งเข้าแข่งขันระดับจังหวัดและระดับภาคสนับสนุนและส่งสมาชิกเข้าร่วมแข่งขันแดนเซอร์ไซระดับจังหวัดทุกปีจำนวนสองทีมส่งเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Idol เข้าประกวดระดับจังหวัดทุกปีจำนวนห้าคนสมัครนิตยสาร To Be Number One ประเภทถาวรประจำทุกปีจำนวนยี่สิบสองแห่ง ยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนจัดอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสมาชิก To Be Number One ระดับอำเภอทุกปีจำนวนสามสิบคนสนับสนุนให้แกนนำเยาวชนเข้าค่ายพัฒนาความเป็นผู้นำ Camp for Leader จังหวัดอุดรธานีทุกปีจำนวนสามสิบคนส่งแกนนำเยาวชนเข้าค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One ณ เดอะไพรีสอร์ททุกปีจำนวนสองรุ่นรุ่นละห้าคนจัดสัมมนาเครือข่าย To Be Number One ระดับอำเภอปีละสองครั้ง การดำเนินงานโครงการใครติดยายกมือขึ้นอำเภอหนองหานมีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพกลุ่มติดจากชมรม To Be Number One อำเภอหนองหานร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคัดกรองในสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการทุกปีกลุ่มเสี่ยงอบรมให้ความรู้ถึงพิษภัยและห่างไกลจากยาเสพติดรายบุคคลรายกลุ่มกลุ่มเสพติดตามให้คำปรึกษารายบุคคลรายกลุ่มหรือเข้าค่ายฟื้นฟูใครติดยายกมือขึ้นปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก เข้าค่ายระดับอำเภอสองค่ายจำนวนหกรุ่นจำนวนสามร้อยคน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่งเข้าค่ายฟื้นฟูระดับจังหวัดค่าย สิบห้า วันจำนวน เก้าสิบ คน ค่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจำนวน สิบสาม คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจำนวน สิบ คน กลุ่มติดเข้ารับการประเมินวินิจฉัยโดยแพทย์และบำบัดที่โรงพยาบาลหนองหาน โรงพยาบาลกุดจับ และโรงพยาบาลจิตเวชเลย มีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล ติดตามดูแลช่วยเหลือหลังการบำบัดจนครบหนึ่งปี ส่งเสริมให้มีอาชีพและพัฒนาให้เป็นแกนนำต่อไป
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อำเภอหนองหานมีชมรม To Be Number One ครบ สิบสอง ตำบล และขยายเครือข่ายการจัดตั้งชมรมดังนี้ ชุมชนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ชมรมจากจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสี่แปด สถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หกสิบสอง ชมรม จากจำนวน เจ็ดสิบสอง โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง สถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาจำนวน หนึ่ง ชมรม จากจำนวน หนึ่ง วิทยาลัยคิดเป็นละร้อยละร้อย สถานประกอบการจำนวน สาม ชมรม จากจำนวน ห้า สถานประกอบการคิดเป็นร้อยละ หกสิบ จัดตั้งและขยายเครือข่ายศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One สาม Setting คิดเป็นร้อยละร้อย ลงนาม เอ็ม โอ ยู ภาคีเครือข่าย To Be Number One การบำบัด แก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอหนองหาน อำเภอหนองหานมีตัวแทนชมรมเข้าประกวดระดับภาคจำนวน หนึ่ง อำเภอ ห้า ชมรมดังนี้ กลุ่มดีเด่นประเภทชมรมคือชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านดอน ประเภทสถานศึกษาคือชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองหานวิทยา กลุ่มต้นแบบประเภทชุมชนคือชมรม To Be Number One ชุมชนบ้านบ่อปัด ชุมชนบ้านเชียง ประเภทสถานศึกษาคือชมรม To Be Number One โรงเรียนพังงูวิทยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ห้า ชมรม To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินโครงการ To Be Number One ภายในจังหวัดอุดรธานีจำนวน เจ็ด ครั้ง และภายนอกจังหวัดจำนวน หนึ่ง ครั้ง รวมทั้งสิ้นจำนวน แปด ครั้ง
ผลการดำเนินงานและผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม To Be Number One อำเภอหนองหานติดตามประเมินผลและส่งรายงานจังหวัดทุกเดือน มีการดำเนินงานตามแผนระยะเวลาเป้าหมายที่กำหนดจำนวน ยี่สิบ โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน สิบห้า โครงการ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า และกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สมาชิกกับกลุ่มเป้าหมายเยาวชนอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีในอำเภอจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คน มีการบันทึกข้อมูลสมัครสมาชิกครบร้อยละร้อย สมาชิก To Be Number One ในโครงการใครติดยายกมือขึ้นลดลงทุกปี จากข้อมูลระบบรายงานบสตอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี อำเภอหนองหาน พบผู้ป่วยยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หกสิบสอง ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบเจ็ด ราย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ด ราย จำนวนสมาชิก To Be Number One ในโครงการใครติดยายกมือขึ้นไม่กลับไปเสพซ้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าสิบสาม ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบสอง ราย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หก ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แกนนำสมาชิก To Be Number One โรงเรียนหนองหานวิทยา เข้าร่วมแข่งขันบาสเกตบอลระดับประเทศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง แกนนำสมาชิก To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นระดับประเทศจำนวน สอง คน อำเภอ To Be Number One อำเภอหนองหานได้รับรางวัลเป็นหน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านการส่งเสริมป้องกันปัญหายาเสพติดดีเด่นระดับจังหวัดของจังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ปีซ้อน แกนนำสมาชิก To Be Number One ได้รับการพิจารณาให้เข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในรอบ portfolio และได้ทุนการศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ปีการศึกษาละ สามหมื่นสามพัน บาท ตลอดหลักสูตรจำนวน สาม คน สมาชิกชมรม To Be Number One สอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยใช้ portfolio ได้จำนวน สามสิบแปด คน นำแนวทางโครงการ To Be Number One เป็นแนวทางพัฒนาคุณภาพชีวิตให้โอกาสเด็กเคยหลงผิดเสพยาเสพติด มาเป็นสมาชิกชมรม To Be Number One เล่นดนตรีในชมรม To Be Number One อำเภอหนองหานและชมรม To Be Number One โรงเรียนพังงูวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ห้า เป็นแหล่งศึกษาดูงานทั้งภายในและภายนอกจังหวัด
To Be Number One อำเภอหนองหานมีการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี และเข้าร่วมการแข่งขันระดับภาคต่อเนื่อง ห้า ปี กับผมและภาคีเครือข่ายอำเภอหนองหานขอน้อมนำพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิต และแก้ไขปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของเยาวชนนำพาเยาวชนของหนองหานเก่งดีมีสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดสวัสดีครับ
To Be Number One อำเภอหนองหาน
ครับผมเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับอำเภอหนองหานนะครับ